เมื่อกี้ป๊ายันมาจากดูงาน โอ้ นัดเขาวันพุธหน้าครับ โอ้ ให้ดูเสี่ยบอมทำนะ ป๊าด มันจะอะไรอย่างงี้ มันสิคือแท้ โอ้ อ๋อ งานนี้นี่ โอ้ ลงทุนเลย ลงทุนเลย อ้าว ไปดูงานแป๊บเดียวนี่ กลับมานี่เกือบเสร็จแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดาเลย นี่ เอ้ย งานนี้นี่ งานชอบของเสี่ยบอมเลย เป็นงานที่ วัด นั่น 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 มา อ้าว อ้าว ลูบไป ป๊าด บ่อไม่ค่อยใหญ่ครับ โอ้ย นี่ ถ้าเรื่องขุดสระนี่ โอ้ ตรงเป๊ะเลย นั่น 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 เป็นดินทรายนะครับ ถ้าดินแข็งก็อาจจะตึงนิดหน่อย นี่บ่อประมาณ 4 คูณ 6 ใช้เวลาขุดก็เกือบ 3 ชั่วโมง บ่อลูกนี้ก็เฉลี่ยไปนี่เกือบๆ 3 เมตร น่าจะประมาณ 2 เมตร 70 ครับ นั่น แหลมเลย บ่อขนาดนี้นี่ เสี่ยบอมบอกว่าสบายมาก ดู เยอะ ฮะ เฮ้ย เสี่ยบอมบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้นะ เดี๋ยวเหลี่ยมมันบาด <laughs> มันคมซะด้วย อ่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ฝีมือนี่ยังไม่ถึงป๊ายันนะ <laughs> เสี่ยบอมบอกว่าทุย เพราะว่าฝีมือขุดนี่ยังไม่ถึงป๊ายันเลย ว่าทุย ว้า แหม มาดูถูกฝีมือป๊ายันอีก แต่ถ้าป๊ายันนี่เสร็จแล้วนี่ อันนี้นี่ แต่เสร็จแบบทุลักทุเลนิดหน่อย ไปไหนอีกล่ะ เอ๊ะ สูไปแต่งคอมนั้นอีก โอ้ย จะไปประกวดบ่ อ๋อ ใจเสี่ยบอมจะประกวดมั่งไง นี่ ดู เหลี่ยมเป็นเหลี่ยม นี่ ก็เหลืออีก เที่ยงก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ นี่งานแบบเนียนๆ เลย นี่ขนาดเบรกเอวยังไม่ค่อยดีนะ ถ้ารถนี่เบรกแน่นๆ นี่ โอ้โห รับรองว่าไม่มีตามดนะ <laughs> เอ้า สวัสดีครับ